เป็นมะเร็งปากมดลูกน่าจะระยะสามเข้าสี่ค่ะ ตอนนี้มีปัญหาสุขภาพค่ะ คือป่วยเป็นมะเร็งปากมดลูก น่าจะระยะสามเข้าสี่ค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ไปตัด แต่ก็หายาทานมาเรื่อยๆ ตัวไหนที่ว่าดีก็ทาน แต่ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น ก็เลยลองไป search ในเน็ตดู พอดีไปเจอตัวนี้ค่ะ ก็เลยสั่งมาสามกล่องมาลองทานดู ทานไปแล้วรู้สึกว่า อืม ทานข้าวได้ มีแรง นอนหลับ หลังจากที่นอนไม่ค่อยหลับ มาเป็นปีๆอะค่ะ ครึ่งหลับครึ่งตื่น พอมาทานตัวนี้แล้วหลับดีมาก หลับถึงเช้าเลย เดินขึ้นบันไดเนี่ย ปกติจะเหนื่อยหอบ เดี๋ยวนี้ก็โอเคค่ะ ก็เดินขึ้นได้ธรรมดา ก็กวาดบ้านถูบ้าน ซักผ้า ก็ทำได้ค่ะ ทำงานบ้านก็มีแรง ก็เลยลองเปิดใจมาทานดู ก็จะทานไปเรื่อยๆค่ะ